ให้แนะนำตัวเหรอ
ค่ะ
กัจจังค่ะ
เบนค่ะ
เชียร์ผ้าแพรค่ะ V9 ค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่าผ้าแพรเป็นเพื่อนสนิทหนูค่ะ
เสียงดีถูก
ใช่แล้วเสียงดีมากแบบว่า ตอนที่แบบอยู่ด้วยกันแบบว่าเขาชอบร้องเพลงมากไงแล้วเขาเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมากนะแบบหนูเชียร์เขาแบบมานานแล้วว่าแบบเฮ้ยไม่เป็นนักร้องนี่อะไรอย่างเงี้ย อืมค่ะ
แล้วทำไมเราจริงๆเราก็ดูก็ใช้ได้อยู่นะ เป็นนักชอบเต้นไหมชอบเต้นชอบร้องไหม
สุดๆ คนเนี้ย
ก็ ไม่ค่ะไม่ชอบแสดงอย่างเงี้ย
ไม่แล้วทำไมไม่แล้วเรามาสมัคร AF หรือเปล่าขอโทษนะ
ไม่สมัครค่ะ
ขออนุญาตจับไมค์
ใช่
คือเราไม่มาสมัครกันทำไมอะคะ
ก็หนูไม่ชอบร้องเพลงค่ะ
หนูชอบร้องเพลงหนูชอบการแสดง แล้วระหว่างที่น้องพระแพรเขาเรียน acting อยู่เงี้ย เราได้ดูแล้วเอาไปแอบฝึกมั้งไหม
ไม่ค่อยได้ดูไงเพราะว่าหนูก็แบบทำงานทุกวันแล้วก็เรียนด้วยอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีเวลาดูแต่ถ้ามีเวลามาเชียร์ก็จะมาเชียร์อย่าง week นี้อะค่ะ
เออเออเออ
อย่างนี้มีแม้ที่แบบได้สบตาเพื่อนบนเวทีแล้วแบบฉันมาแล้วนะจ๊ะ
ก็ใช่มีบ้างแต่แบบไม่รู้ว่าเพื่อนเห็นหรือเปล่าแต่สรุปว่าเขาก็ไม่เห็นนะเพราะว่ามันมี week แบบ2 week ก็ที่แบบหนูติดไปในกล้องใช่ป่ะแล้วเขาไปดู rerun เงี้ยแล้วเขาก็แบบเฮ้ยกัจจังมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาไม่เห็นหนู <laughs> แต่ว่าแบบ
ชื่ออะไรนะ
กัจจังอะ
เดี๋ยวกันนะ
ให้เดาแล้วคนนี้จะต้องเป็นจิ้งหรีดใช่ไหม
ที่บ้านตั้งหรือตั้งเอง
แม่ตั้งค่ะเพราะเป็นมาจากการ์ตูนค่ะเรื่องด็อกเตอร์สลัมกับหนูน้อยอาราเล่
ไม่ใช่
เอออ่ะ
ดีนะเขาไม่ตั้งชื่อว่าสลัม จะจัดละดีแล้ว
ถ้าเกิดมาเป็นคุณนะไม่แน่
บ้า เมื่อกี้ถามอะไร
<laughs> ผมจะถามว่าคือโจทย์อาทิตย์เนี้ยเขาได้เลดี้กาก้าถูกไหมคิดว่ายากไหมสำหรับพระแพร กลับบ้านเลยตัวเองเอาบัตรมานี่เดี๋ยวฉันไปดูเอง
เอาใหม่เอาตัดใหม่ตัดใหม่ใช่ค่ะทราบค่ะ
เออแล้วไม่แล้วปกติแล้ว คุณว่าเป็นไงเลดี้กาก้าเนี่ยจริง performance เขาสุดยอดจริงนะแล้วพระแพรต้องมาเจอเลดี้กาก้าคุณว่าเขาสามารถทำได้หรือเปล่า
โอเคครับ
สามารถทำได้ไหมเอาพูดตรงๆนะหนูก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าอย่างพระแพรเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเขาเพิ่งแบบคือเขาเป็นคนร้องเพลงเนี่ยแต่ว่าเขาไม่ได้แบบในด้าน entertain อะไรเงี้ยเท่าไหร่แต่ว่าเขาก็ฝึกนะ เพราะว่าใช่เขาก็ฝึกมาตลอดนะตอนที่แบบเราอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเคยทำงานด้วยกันเนี่ยเขาก็จะพยายามแบบ entertain คิดว่าเขาทำได้ดีกว่า week ก่อนๆไหมคิดว่าทำได้ดีกว่า week ก่อนๆแน่นอน
เอาเป็นว่าระหว่างดูคอนเสิร์ตเราก็ส่งวิญญาณการแสดงของเราไปให้เพื่อนบนเวทีด้วยละกันนะคะ
ประมาณนั้นได้
enjoy นะจ๊ะเพราะดูท่าทางจากการพูดจากการจาเป็นคนตรงดีเหมือนกัน <laughs> โอเคสวัสดีจ้ะโชคดีโชคดี
อ่า โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
enjoy ฮะ
เอาล่ะแต่เขาบอกว่าเพื่อนกันน่าจะเหมือนกันนะก็จริงนะหน้าคล้ายๆกันอยู่นะ
enjoy เออ